สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ เช้านี้เราเจอกันเช้าวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ นี่ก็เป็นกุหลาบที่เราซื้อมาจากสนามหลวง2เมื่อวานนี้นะคะ4ต้นนะ ต้นละ 150 บาทนะคะ ก็เรามาแกะกันเลย <laughs> เดี๋ยวชื่อแม่บ้านจะลองหาไว้ให้นะคะ อันนี้มี3ดอกสวยๆมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้เป็นสีเหลืองนะ สีเหลือง อันนี้ นี่ค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองสวยนะ <laughs> เจ้าสัว เจ้าสัวมา มาดูแม่เปิดกุหลาบเหรอลูก ต่อไปเป็น สีชมพูซ้อนกันเลยนะคะนี่นะ ชมพูซ้อนเลยเนาะ นี่ดอกใหญ่นะเพื่อนๆ อันนี้ได้ดอกตูมมาอีกดอกหนึ่งนะ นี่ชมพูซ้อน อันนี้เป็นสีแดงกำมะหยี่ค่ะ อันนี้แม่บ้านเคยมีแล้วนะ แต่มันตายเนาะ โอเค สีแดงกำมะหยี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านไปตลาดก่อนแล้ว เดี๋ยวกลับมาค่อย มาจัดเรียงนะคะ สัว เจ้าสัว สนุกเขาค่ะเพื่อนๆ ให้เขาสนุกเนาะ สนุกเหรอลูก สนุกเหรอ สนุกเหรอครับ วันนี้ก็ 9:10 กว่านาทีแล้วนะคะ วันนี้แม่บ้านตื่นสายนะ พอดีเมื่อคืนนี้นอนดึกค่ะ ตื่นมาก็ 8:30 แล้ว เดี๋ยวรีบไปตลาดก่อนนะเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย แต่ถ้าสายก็อาจจะมีที่จอดรถนะคะ แต่ว่าถ้าวันอาทิตย์ถ้าเราไปเช้าเช้าเลยนะ มีที่จอด แต่ว่าถ้าไปแบบ 6:30 7 โมงกว่าอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยมีที่จอดรถนะคะ นี่ก็ 9 โมงแล้วคิดว่าคนที่ไปเดินตลาดตั้งแต่รอบเช้านะคะ คงจะทยอยกลับแล้วเนาะ เราก็คงได้ที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนค่ะเพื่อนๆ รอค่ะเพื่อนๆ รอที่จอดรถเนาะ ก็น่าจะมีนะคะ เพราะว่าเห็นคนหิ้วของทยอยจะออกกันเยอะแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เรามาตลาดนัดเนาะสายหน่อยค่ะ ตอนนี้ 9:15 น.แล้ว มีรถจะออกค่ะ แม่บ้านก็เลยจอดรถรอเนาะจะได้จอดใกล้ๆด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็ต้องฉีดสเปรย์ก่อนลงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ทำจนชินแล้วค่ะ เป็นปกติแล้วนะ อันนี้เตรียมเงินไว้ให้ที่จอดรถค่ะ 10 บาทนะคะ เยอะค่ะเพื่อนๆ คนเยอะรถเยอะนะคะ เพียบเลยค่ะ <laughs> มีรถสองแถวมานะคะ มาถึงวัดหนองแขมเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินกันค่ะ วันนี้คงไม่ได้ตักบาตรนะคะเพื่อนๆนะ มาสายค่ะ เพื่อนน้ำยาล้างเล็บก่อนเลยค่ะ วันนี้มีสมุนไพรมาขายเยอะนะคะ เนี่ยบรรยากาศ วันนี้มีของใต้มาขายด้วยค่ะ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเดินไปซื้อข้าวเนาะยังมีอยู่ก็ไม่รู้เอาค่ะเพื่อนๆ เกี๊ยวนึ่งเนาะ แดดออก <laughs> เดี๋ยวไปดูข้าว เอ๊ยยังมีข้าวอยู่หรือเปล่าเนาะข้าวเปล่านะคะเพื่อนๆเนาะหาซื้อข้าวเปล่าอ๋อมีค่ะ ดูบรรยากาศพลุกพล่าน <laughs> อันนี้หอมมะลิไหมคะ เท่าไหร่คะ
7 บาท3 ถุง 20ครับ
เอาถุง
60 บาทจ้ะ
บรรยากาศเช้าๆตอนเกือบจะ9 โมงเนาะ9 โมงตอนนี้ คิดว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปอีก2 ถุงค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ได้เกี๊ยวนึ่งได้สปาเกตตี้ขี้เมาแล้วก็ได้หมูกระเทียมเนาะข้าวหอมมะลิก็หมดค่ะเหลือแต่ข้าวธรรมดาเนาะข้าวขาวข้าวขายถุงละ7 บาทเนาะอ๋อมันมีเจ้านั้นหอมมะลิเหลือ2 อันเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวเดินไปซื้อข้าวหอมมะลิก่อนมะลิหมดค่ะเหลือแต่ธรรมดาทั้ง2 เจ้าเลย พวกแมสพวกแอลกอฮอล์ด้วยค่ะเพื่อนๆเนาะ มี อาหารขนมกาแฟมาจาก เมืองนอกด้วยเนาะสแกนได้ด้วยนะสแกนจ่ายได้ด้วยค่ะ เดินตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ว่าจะกลับบ้านแล้วเนาะ วันนี้คนเยอะค่ะแต่ค่ะ ไม่ได้ เดินตรงแถว ผักอะไรนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาทิ้งเลยเนาะเพราะว่า คนมันเยอะค่ะเพื่อนๆไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันค่ะ อันนี้วันนี้เราได้ น้ำยาล้างเล็บค่ะขวดเล็กมา2นะคะทุกทีจะไปซื้อที่สำเพ็งขวดใหญ่เลยเนาะได้น้ำยาล้างเล็บ2นะคะ เกี๊ยวนึ่งค่ะเพื่อนๆเกี๊ยวนึ่งเนาะ เกี๊ยวนึ่ง40 บาทค่ะ ชาเย็น1ถุงนะคะ แล้วก็วันนี้ได้เป็น ทอดมันกุ้งค่ะ50 บาทนะคะมี4อันเนาะเรามา2ห่อเลยค่ะ แล้วก็อันนี้แม่บ้าน ได้ไก่ เป็นเนื้อไก่นะคะไม้5 บาทค่ะเพื่อนๆได้มา3ไม้ไม่มีข้าวเหนียวค่ะเสียดายเรามาสายเนาะข้าวเหนียวหมดนะคะ แล้วก็ได้สปาเกตตี้ไก่ผัดขี้เมาค่ะเพื่อนๆ กล่องละ20 บาทนะคะแล้วก็ได้ เป็น ไก่ กระเทียมนะคะมีไข่ดาวด้วยก็กล่องละ20เองค่ะเจ้านี้เขาจะขายถูกนะเพราะว่าเขาขายจำนวนเยอะนะคะเพื่อนๆคนก็ซื้อร้านเขาเยอะนะ ตอนนี้แดดยังไม่ออกเลยนะคะเหมือนฝนจะตกแต่ว่ามันอ้าวอ้าวฝนนะคะเพื่อนๆอันนี้ได้เป็นข้าวเปล่ามาค่ะข้าวขาวเนาะเป็นข้าวแบบ ข้าวหอมมะลิหมดค่ะก็เป็นข้าวธรรมดามา3อันนะคะ3ถ้วยค่ะ3ถ้วย20เนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ หน้าหมู่บ้านจะมี ช่วงนี้จะมีรถของทางคู่ค้าตลาดนะคะของรัฐบาลเนาะมาขายสินค้าราคาถูกนะคะเพื่อนๆเมื่อเช้านี้เห็นคนมารอเต็มเลยค่ะ ก็ข้าวยากหมากแพงเนาะ อันนั้นก็เป็นรถโครงการของรัฐบาลนะคะมีไปทั่วเลยเนาะก็จะขายสินค้าราคาถูกทั่วไปนะคะเพื่อนๆนะ นี่เราก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วเนาะ วันนี้แดดดีค่ะเดี๋ยวจะเอาผ้าลงมาซักหน่อยเมื่อวานดูดฝุ่น 3-4 ห้องเลยนะคะ สะอาดหน่อยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ฝุ่นก็เยอะเนาะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ต้นส้มโอ บ้านนี้ค่ะชอบมากๆ เขาดกนะคะดกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะส้มโอดกๆเลย นี่สวยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆ ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าเนาะ ข้างบ้านค่ะ เพื่อนสนิท คนบ้านเดียวกันค่ะ แม่เขาทำข้าวเม่าขายเนาะ เอามาฝากค่ะจากอยุธยาดูดิ น่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆ อดใจไม่ไหวค่ะ ต้องกินตอนนี้เนาะ เอามาให้2 กล่องเลยค่ะ